บอกเลย
แบงคอกสมัยฝรั่งเข้าใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย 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 ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมือง
อัดฉีดนะอัดฉีด ดอกไม้ของขวัญมาครับ กูยืนเลยอะ
That's what I'm talking about. Pump the sound, pump the sound.
เดี๋ยวต้องจัดมุมกล้องก่อนนะ
ผมรักเมืองไทยและมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยและมาอยู่เมืองกันตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกภูมิใจอยากเช่ามอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่ ไม่พรื้ไม่พรื้รอยดีรอยดี
เดี๋ยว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 ไม้พันขาเหมือนไม้ไม่อยากให้
ชอบกองนั้นชอบลันตา
มาของขวัญมา
เจ้าเลยนี่แหละครับไทยฝรั่งบอกใจแค่ของสบายสบายเจ้าเลยนี่แหละครับมันกลุ่มและเด็กชอบลองลงจะทำยังไง เที่ยวเลยเสรีดีจังขนาดผมไม่มีกระตังก็ยังชอบกระเจิดกระจายเจ้าเลยเจ้าเลยมาอยู่เมืองไทยกันเจ้าเลย
I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to walk up in the mall and
เขินอะ
I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to go up on the beach and put my feet in the sand. Wow! Where the beach there? Show me the taxi them. Which way we go? Which way we go? Ooh! I want to see where you are going.
งานเข้าฝรั่งละเสียพาสปอร์ตที่มีเฮ้ยมันหายไปไหน ผลิตไทยแล้วเขาว่าใจดีตามคืนให้ทีได้ไหมไม่เกินนะ3 วัน 7 วันพาสปอร์ตไปนั้นนะกลับมาได้ไง คนไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดเมืองไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดจะเข้าจะออกมารู้สึกปลอดภัย
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุ
แม่งเหมือนเมาเลยวะ
ฉัน
ต้องโดบครับ
ไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
มันไม่เห็นข้างล่างเนาะ
I like it.
Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาติ
ยังไม่กินป๊อกกี้เลย
ไม่ว่ามีหรือไม่มีเรามาเที่ยวกันได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ มีหรือ เมืองไทย
อยากเต้นดีกว่าเพลงอะไรอีกดีวะ
อยากเต้นดีกว่าเพลงอะไรอีกดีวะ
แล้วกับ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
แบบ อุ้ย เอ้ย
Oh,
อยู่ยาวๆไปเลย
Man, I can't wait to come back again, you know.
ไอ้ ยะ
Thank you for showing me everything.
เฮ้ยเปิดเร็วๆ ดี
Thanks for showing me such a good time.
เก็บกดมาหลายวันไง
And when you see me come back again, me telling all my friends, you know.
กำ โคตร
ร้อนว่ะ
Come to Thailand, we have plenty of friends here, you know. See many things, see many people, and plenty of shopping. Blood clot.
เพลงอะไรเอกมา
เพลงอะไรอีกนะ
<laughs> เฮ้ยอีก5 นาทีไปแล้วนะมาอีกเพลงหนึ่งมา
เฮ้ย 5 นาทีไปแล้วนะมาอีกเพลงหนึ่งมา
เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี
เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี
อืม ไก่จ๋ากูจะเต้นยังไงเนี่ยฮะ
จ๋าเต้นยังไงเนี่ยฮะ
มึงมาไก่จ๋ากูจะเต้นยังไง
มาไก่จ๋าจะเต้นยังไง
วะ โอ้
โอ้
แม่งไก่จ๋าต้องลิปซิงค์มันสายยันไหมเนี่ย
ไก่จ๋าต้องลิปซิงค์มันสายยันไหมเนี่ย
เอา มาบอยอีกแล้วเหรอครับ
มาบอยอีกแล้วเลยครับ
ปอนปอนไหมปอนปอนมา
ปอนไหมปอนปอนมา
มา ปอนปอนก็ได้มา
ปอนก็ได้มา
ไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ
เคยกลัวอยู่แล้วครับ
รู้เรื่องอ่ะ
เรื่องอ่ะ
<coughs> เต้นไม่เป็นว่ะ อะไรเหรอ เหยียบขยะด้วยอ่ะแม่ง เป็นห้องที่เก็บขยะดีจริงๆนะครับแม่ อะไรวะ อะไรวะ
เอาจริงนะ
ยากอะ
ยาก
ตอนเฮียนี่ไม่เต้นได้ปะ
ตอนนี้นี่ไม่เต้นได้ปะ
แม่งยากจริงอะ
แม่งยากจริงอ่ะ
เออท่อนไหนแล้ววะ
ข้อไหนแล้ววะ
เออไอแพทเต้นเป็นแน่ๆเลย
ไอแพทเต้นเป็นแน่ๆเลย
เดี๋ยวนะนั่งดูท่าก่อน
นั่งดูท่าก่อน
ไม่ใช่อะไรร้อนลืมหันพัดลม
แค่ไหนร้อนลืมหันพัดลม
โอ้
แล้ว
ไหนวะ อะไรวะ อ๋อ
อ๋อ
เว้ยเว้ยปาปาปา โอ้ยยากจังวะ
โอ้ยยากวะ
ตายตายตาย
ตายตายตาย
ตอนเมื่อกี้แม่งตายจริงอะ
ตอนเมื่อกี้แม่งตาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
ใครจะเต้นออกกำลังกาย
ใครจะเต้นออกกำลังกาย
แอโรบิกแนะนำเพลงนี้ครับ
แนะนำเพลงนี้ครับ
มีบ๊อบตายเป็นอวกาศมันเป็นผ่าตัดเอเลี่ยนมากกว่า
บ๊อบตายอวกาศ เป็นผ่าตัดเอเลี่ยนมากกว่า
โอเค
โอเค
6 โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยว
6 โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยว
ต้องขอลากันไปก่อนนะทุกท่านแล้วเดี๋ยวผมมาอีกทีประมาณ 1 ทุ่มนะฮะก็
ต้องขอลาไปก่อนแล้วทุกท่านแล้วเดี๋ยวผมมาอีกประมาณ1 ทุ่มนะก็
ไปแยกย้ายอาบน้ำกินข้าวทำกันบ้านอะไรก็นะ
ไปแยกย้ายอาบน้ำกินข้าวทำบ้านอะไรก็
เดี๋ยวเจอกัน 1 ทุ่มนะครับไว้เดี๋ยว
นะ เจอกัน1 ทุ่มนะครับไว้เดี๋ยว
มาอีกรอบหนึ่ง
มาอี
<sighs> เหนื่อยจริงว่ะ
เหนื่อยจริงว่ะ
<laughs> รักน้องเทนเหมือนกันนะจ๊ะ
รักน้องเทนเหมือนกันนะจ๊ะ
กินดิ ไป เจอกันทุ่มหนึ่ง
เจอกันทุ่มหนึ่ง
ไปละไปละบาย
ไปละไปละ
มาเต้นอีกครับลาก่อนขอบคุณมอสเจมอสนนท์นะที่ช่วยคุมห้องให้นะครับ
เต้นอีกครับลาก่อนขอบคุณมอสเจมอสนนท์นะที่ช่วยห้อง
สวัสดีสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันมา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 
สวัสดีครับเจอกัน
มามามาไปละเว้ย
ไปละเว้ย